สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมารีวิว
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นมายากลกันนะคะ อันนี้เป็นแขกรับเชิญชื่อว่าพันธ์ค่ะ นี่นะคะ ซื้อมาที่โรงเรียนนะคะ 5 บาทค่ะ
นะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องหาเองนะคะ
เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ
น้ำค่ะ
เป็นน้ำเปล่านะคะ ค่ะอย่างแรกนะคะ นี่เราไปซื้อที่โรงเรียนนะคะ ห้ามกินนะคะ
ก็จะมีขวดโหลนะคะ เป็นขวดแก้ว
ค่ะเป็นขวดโหลมันจะแถมให้เลยและ
แล้วก็มีช้อนให้ด้วยค่ะ
ค่ะเป็นช้อนนะคะ
แล้วก็ทราย
แล้วก็ทรายค่ะ
นะคะ ร้อนมากเลย
นะคะ เราก็จะมาใส่กัน อย่างแรกเราต้อง
ต้องดูวิธีทำก่อนนะคะ
เอาช้อนออกก่อน ไม่มีค่ะ นะคะ ก็จะใส่ทรายค่ะ
เราต้องใส่ทรายลงไปขอใส่ดิ ใส่ด้วย
เดี๋ยวมันหกนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ทรายกันนะคะ
นะคะ ตอนนี้ก็ใส่ทรายเสร็จแล้วนะคะ
นะคะ
นี่ค่ะใส่ลงไปนี้นะขอเติมน้ำ
แล้วก็ใส่น้ำลงไปแป๊บนึงนะคะ
ให้เห็นด้วยอย่าจะถือบังแบบนั้นสินะคะแล้วก็ใส่น้ำไปแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยว นี่นะคะ ใส่แค่นี้นะคะ
ขอคนนะคะ
เดี๋ยวเป็น
ขอคนด้วยนะคะ อุ้ยเป็นวุ้นเลยอ่ะ โอ้โห
ก็เราไม่รู้เหมือนกันสาเหตุคืออะไรที่มันเป็นวุ้น เป็นวุ้นใช่ไหมคะ
ใช่
เวลาตักขึ้นมา เป็นทรายธรรมดาค่ะ เป็นทรายแบบนี้ธรรมดาเลย
อุ้ยหน่อยนะคะ ลองเล่นหน่อยค่ะ
แบบหนึ่ง นะคะ
มันไม่เห็นนะ
ตักขึ้นมา ก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เป็นทรายธรรมดาเหมือนเดิม
ลองเล่นหน่อยค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ ตักขึ้นมาเลยคนคนคนเนี่ยค่ะ
คนแล้วตักขึ้นมาเป็นทราย
มันจะเป็นวุ้นๆ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันเป็นก้อนๆวุ้นนะคะ เดี๋ยวพอเราตักขึ้นมานะคะ เป็นทรายค่ะ ไม่ใช่ทราย นะคะ เล่นสนุกมากเลยนะคะ หรือใครที่มีขวดโหลนะคะ ก็ใช้ขวดโหลตัวเองก็ได้ที่มีฝาปิดก็ได้นะคะ
อันนี้ไม่มีฝาปิดแถมมานะคะ นี่เหมือนเดิมเราเห็นไหม ค่ะ ก็น่ารักมากๆค่ะ ใครที่อยากได้นะคะ
นะคะเราก็มี
ก็ไปหาได้ที่โรงเรียนวัดลำกระดานแต่ไม่รู้หมดหรือยังนะคะ มันจะเป็นร้านป้าเล็กนะคะ
แบ่งเข้าไปบ้าง
ค่ะนี่
นี่ค่ะ ใครจะเอาขวดโหลแบบนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือขวดโหลที่ใส่วิตามินซีค่ะ
ค่ะ
สำหรับ
คราวนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะคะ บ๊ายบาย